อะมาสิชาวเน็ต เอาอีกแล้ว เฉาก๊วยอีกแล้ว
<chuckles> คุณแม่
โอ้เป็นยังไง
อวสานเฉาก๊วยนะคะใครทานข้าวเที่ยงแล้วจะซื้อเฉาก๊วยทาน
โอ้
อาจจะต้องเบรกแล้วฟังเรานิดหนึ่งนะคะ
อืม
คือว่าเรื่องนี้เนี่ยมีสาวคนหนึ่งนะคะ เขาก็เดินทางจากทางเหนือมาเพื่อที่จะสมัครงานทำงานในกรุงเทพมหานคร
เออ เออ ค่ะ
เธอเห็นสมัครงานสมัครหนึ่ง ของบริษัทแห่งหนึ่งแล้วกันนะคะ
อือๆๆ
เธอก็มาสมัครแล้วก็เนี่ยค่ะมาทำเป็นโรงงานเฉาก๊วย
อืม
แต่สิ่งที่เธอได้เนี่ยคือมี2เรื่องนะคะ
อืม
เรื่องแรกคือถูกกดขี่ทั้งการที่อยู่อาศัย
อืม
ทั้งค่าแรงนะคะ วันหนึ่งเนี่ยประมาณไม่ถึง300ไม่ถึงค่าแรงขั้นต่ำ
อืม
แล้วก็ยังต้องซื้อข้าวซื้อน้ำกินเอง ส่วนที่พักอาศัยนั้นก็บอกไม่ต้องพูดว่าไม่เหมือนคนนอนเลย
อืม อืม
นะคะ นั่นคือเรื่องที่1ผ่านไป เรื่องที่ 2เธอถ่ายให้ดูสภาพของโรงงานนะคะ
อืม เออ
คือเรื่องราวทั้งหมดเนี่ย เธอไปโพสต์อยู่ในกลุ่มของที่มีชื่อว่าเราคือผู้บริโภคนะคะเป็นเพจที่แบบว่าเรื่องของการบริโภคอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะคะ
อืม
ภาพที่เห็นที่เธอโพสต์มาในโรงงานที่เธอทำงานอยู่นะคะ แต่ว่าตอนนี้เธอออกมาแล้วนะคะ มีทั้งเรื่องของความสกปรก ความไม่ถูกสุขอนามัยของโรงงานทำเฉาก๊วยแห่งนี้
อืมอืม อืม
ซึ่งเรื่องราวที่ถูกถ่ายทอดเนี่ยทำให้ผู้ที่ไปติดตามอ่านนะคะ ในกลุ่มดังกล่าวเนี่ยต่างแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากค่ะ แล้วก็แชร์กันไปเป็นจำนวนมากๆด้วยเช่นกันนะคะ เกือบ 4,000 ครั้งแล้ว ก็ระบุว่าเนี่ยสิ่งที่เธอเก็บได้ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยนะคะ ก็ให้ไปร้องเรียนให้ข้อมูลกับทางเจ้าหน้าที่ที่เขาดูแลโดยตรงไม่ว่าจะเป็นอย.นะคะ
อืม
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ โดยเฉพาะมาตรฐานการผลิตอาหาร
อืม
แล้วก็โรงงานค่ะ เธอบอกว่าสภาพเนี่ยคือในใบสมัครงานเนี่ยบอกว่าเป็นโรงงานที่ได้รับการรับรอง
อืม
มาตรฐานโรงงานอุตสาหกรรมแต่ดูสภาพแล้วมันไม่ใช่เลยไม่มีใบรับรองเลยนะคะ
แต่ดูดิ โอ้โฮ มันไม่ใช่แล้ว
เธอก็เลยบอกว่าเนี่ยตรงนี้ข้อมูลเนี่ยก็คือชาวเน็ตหลายๆคนบอกว่าให้เธอเอาไปให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ
อืม
ให้ไป ดำเนินการต่อเลย
ตรวจสอบหน่อยอืม
ส่วนตัวของเธอเนี่ยเธอบอกว่าตอนนี้เธอก็ไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วนะ ออกมาแล้วแล้วก็หลายๆคนไปให้กำลังใจค่ะ
อืม
แล้วก็บางคนก็มีชวนเธอไปทำงานด้วยก็มีนะคะคุณแม่
อืมค่ะ
นะคะเนี่ยค่ะ สภาพคือมันดูไม่น่าใช่แบบสถานที่ทำอาหารมาให้รับประทานเลย
อืมๆๆเนาะ แล้วเขาทำยังไงเฉาก๊วยอะมันเป็นต้นไม้ไม่ใช่เหรอเออ
มันเป็นต้นไม้แห้งๆนะคะ เป็นสมุนไพร
เออ
แล้วก็เอามาต้ม
เออ
คือแล้วก็ผสมแป้งมันในจำนวนหนึ่งที่มันเหมาะสม เพื่อให้น้ำเนี่ยมันเกาะตัวเป็นก้อนเป็นแบบเจลลี่อะค่ะ
อืม
นะคะแล้วก็ทานนะคะ
อืม
ก็ว่าถ้าเราในฐานะผู้บริโภคถ้าเห็นแบบอะไรที่ดูแล้วมันไม่น่าจะปลอดภัยกระบวนการผลิตการขายหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม อืม ก็แจ้งเลย
เราก็ชั่งใจตัวเองนะคะ ว่าจะซื้อมารับประทานหรือเปล่านะคะ
อืม